วันนี้เรามาทำความรู้จักกับไอ้ไข่ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ดัง ทำไมถึงดัง เป็นเพราะอะไร ประวัติเป็นมาอย่างไร ทำไมผู้คนถึงมีความศรัทธา ไอ้ไข่คือใคร ทำไมมีแต่คนบูชา ไอ้ไข่คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลโชคลาภและความสุขสมหวังให้แก่ผู้กราบไหว้บูชา ไม่ใช่กุมารทองอย่างที่เข้าใจกัน แต่เป็นกุมารเทพ ชาวบ้านเชื่อว่าดวงวิญญาณของไอ้ไข่สิงสถิตอยู่ในไม้แกะสลักรูปเด็กผู้ชาย ที่ตั้งอยู่ภายในวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่เคยถูกทิ้งร้าง สมัยก่อนเมื่อวัวของชาวบ้านในพื้นที่สูญหาย พวกเขาจะมาบนบานไอ้ไข่และได้วัวคืนทุกครั้ง ต่อมาจึงเริ่มขอพรเรื่องอื่นๆ เช่นโชคลาภ การค้าขาย ปรากฏว่าสมหวังแทบทุกราย จนมีเสียงเล่าลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนศรัทธาจากละแวกใกล้เคียงมากราบไหว้ จนเป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะคอหวยที่มักจะเดินทางมาขอเลขเด็ดอย่างไม่ขาดสาย ทำให้มีบางคนเปลี่ยนชื่อไอ้ไข่ ว่าเป็นพี่ไข่หรือตาไข่ ประวัติและตำนานของไอ้ไข่วัดเจดีย์ ตำนานของไอ้ไข่เป็นเรื่องเล่าในท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาช้านานว่า เป็นเรื่องเล่าในตำนานท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาช้านาน โดยเชื่อว่าไอ้ไข่เป็นลูกของชาวบ้านที่มาวิ่งเล่นในวัดตั้งแต่เด็กๆ แต่ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต วิญญาณผูกพันกับวัดแห่งนี้ จึงสิงสถิตอยู่ในวัดเจดีย์มาจนถึงปัจจุบัน บางก็เล่าว่าในอดีตหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ภายใต้พื้นที่วัดร้าง ซึ่งก็คือวัดเจดีย์ในปัจจุบัน โดยมีวิญญาณของไอ้ไข่เด็กผู้ชายวัย 9-10 ขวบ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด เดินทางติดตามมาด้วย ภายในวัดแห่งนี้มีทรัพย์สมบัติตามซากโบราณสถานเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ทวดจึงให้ไอ้ไข่อยู่ที่วัดเจดีย์เพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของวัด ส่วนอีกตำนานเชื่อว่า ไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงพ่อปู่จากสงขลา เพื่อเดินทางไปพระนครศรีอยุธยา แต่เมื่อเดินทางมาถึงวัดร้าง หลวงปู่ทวดรับรู้ด้วยญาณว่าวัดแห่งนี้จะรุ่งเรืองภายในภาคหน้า จึงสั่งให้ไอ้ไข่อยู่กับสมภารวัดเพื่อเฝ้าวัดแห่งนี้ เมื่อหลวงปู่ทวดใกล้จะเดินทางกลับมา ไอ้ไข่ที่เคยลั่นสัจจาว่าจะเฝ้าวัด ได้เดินลงสระน้ำภายในวัดเพื่อปลิดชีพตัวเอง จนกลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าดูแลนับตั้งแต่นั้น ทั้งนี้หลายคนอาจเข้าใจว่า ดวงวิญญาณชื่อไข่ แต่จริงๆแล้วคำว่าไอ้ไข่ เป็นคำที่ชาวปากใต้ ใช้เรียกแทนชื่อเด็กผู้ชาย จึงเป็นที่มาของชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั่นเอง เรื่องลี้ลับและความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ แต่เดิมบริเวณวัดเจดีย์เป็นวัดเก่าแก่รกร้าง มีซากอิฐและเจดีย์โบราณ ที่เชื่อว่ามีอายุมากกว่า 1,000 ปี ได้บูรณะใหม่อย่างจริงจังเมื่อปีพ.ศ. 2500 ว่ากันว่าหากใครมานอนค้างแรมโดยไม่ได้บอกกล่าว ยามค่ำคืนจะมีเด็กมาหยอกล้อ ดึงขาบ้าง ตีบ้าง ชาวบ้านจึงแนะนำให้บอกกล่าวไอ้ไข่ก่อนเสมอ ต่อมาปีพ.ศ. 2526 หลวงพ่อเทิม เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ได้สร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่รุ่นแรกขึ้น นำไปสู่แรงศรัทธาในการจัดสร้างเหรียญในรุ่นต่อมา พร้อมกับความโด่งดังของไอ้ไข่ที่เล่าลือกันปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ในการรับบนไหว้เรื่องต่างๆ วิธีบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์บูชาอย่างไรให้สมหวัง สำหรับผู้ที่ต้องการบูชาและบนบานไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนและทองคำเปลว ตามกำลังศรัทธา ก่อนจะจุดธูป3 ดอก สวดบทบูชาพระรัตนตรัย และสวดบทนมัสการพระพุทธเจ้าดังนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อด้วยนะโม3จบ คาถาสวดบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ หลังจากสวดบทข้างต้นเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ เรียกชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ และสวดคาถาไอ้ไข่ดังนี้ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภวันตุเม เริ่มอธิษฐานขอพรให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ แล้วจึงนำทองคำเปลวไปติดที่ไม้แกะสลักรูปไอ้ไข่ เคล็ดลับในการบนบานแนะนำให้ขอทีละเรื่องและบอกให้ชัดเจน เช่น หากขอให้ได้งานก็ต้องระบุว่าเป็นงานประเภทใด ภายในระยะเวลาเท่าไร หากขอให้ขายของได้กำไร ก็ให้ระบุว่าให้ได้เดือนละเท่าไร จึงกลายเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ขอได้ไหว้รับนั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในการกราบไหว้บูชาไอ้ไข่ จะต้องยึดถือเป็นที่ตั้งคือ การมีสัจจะ เมื่อสิ่งที่บนบานไว้สำเร็จผลลุล่วง จะต้องมาแก้บนตามที่รับปากไว้ ซึ่งสอดคล้องกับตำนานไอ้ไข่วัดเจดีย์เมื่อครั้งที่ให้สัจจะวาจาต่อหลวงปู่ทวดว่าจะดูแลรักษาวัดเจดีย์ ทำให้เชื่อว่าไอ้ไข่ชอบคนที่มีสัจจะ ใจนักเลง พูดคำไหนคำนั้น วิธีแก้บนไอ้ไข่วัดเจดีย์ และของแก้บนที่ควรมี สำหรับวิธีแก้บนให้นำของแก้บนให้ไอ้ไข่ และจุดธูปหนึ่งดอกเท่านั้น สวดบทบูชาพระรัตนตรัย สวดบทนมัสการพระพุทธเจ้า และสวดบทบูชาไอ้ไข่ บทที่กล่าวไว้ข้างต้น หลังจากนั้นให้กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้มาบนบานเรื่อง ระบุเรื่องที่ได้บนบานไว้ บัดนี้ด้วยบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทำให้สมปรารถนาทุกประการ ข้าพเจ้าได้นำของมาถวายเพื่อแก้บน ด้วยถือสัจจะเป็นที่ตั้ง และขอให้การบนบานครั้งนี้ขาดจากกัน นับแต่บัดนี้ด้วยเทอญ สิ่งของที่มักมีผู้เลื่อมใสมาแก้บนที่วัดเจดีย์โดยเชื่อว่าไอ้ไข่ชื่นชอบได้แก่ ประทัด รูปปั้นไก่ชน ชุดทหาร ชุดตำรวจ ของเล่นเด็กผู้ชาย น้ำแดง ขนมเปี๊ยะ กลองยาวแก้บน มโนราแก้บน วิธีบูชาไอ้ไข่แบบพกพา บูชาที่บ้านต้องเตรียมอะไรบ้าง ปัจจุบันไม่เพียงแต่มีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางไปไหว้ขอพรไอ้ไข่ถึงวัดเจดีย์เพียงเท่านั้น แต่อีกจำนวนไม่น้อยได้เช่าวัตถุมงคลไอ้ไข่ พกติดตัวหรือบูชาไว้ที่บ้าน สำหรับวิธีบูชาไอ้ไข่แบบพกพา มีข้อปฏิบัติและสิ่งที่ต้องจัดเตรียมดังนี้ วางหิ้งบูชาไอ้ไข่ต่ำกว่าหิ้งพระประจำบ้าน โดยวางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ ไม่วางหิ้งบูชาไว้ใต้บันได ไม่หันหน้าไปทางห้องน้ำหรือห้องครัว รักษาความสะอาดหิ้งบูชาอยู่เสมอ ไม่ควรคล้องพวงมาลัยที่องค์ไอ้ไข่ กระถางธูป1กระถาง เชิงเทียน1คู่ เจกันดอกไม้1คู่ พานหรือภาชนะสำหรับวางของไหว้ต่างๆ ที่ต้องแยกออกจากของใช้ในครัว ของที่นำมาถวายได้แก่ขนม ผลไม้ น้ำแดง นม ชุดทหารเด็ก ชุดของเล่น เลือกถวายในวันพระ วันอังคารหรือวันเสาร์ จุดธูป3ดอกเมื่อต้องการบูชาหรือบนบาน จุดธูป1ดอกเมื่อต้องการแก้บน ภายใต้กระแสความเลื่อมใสที่ผู้คนมีต่อไอ้ไข่วัดเจดีย์ นำไปสู่พิธีกรรมความเชื่อ คาถา และวิธีบูชาไอ้ไข่ ซึ่งเป็นความศรัทธาส่วนบุคคล และเป็นที่พึ่งทางใจให้อยู่ในสัมมาอาชีพ เพราะสิ่งที่จะขอพรหรือบนบานต้องเป็นเรื่องสุจริตเท่านั้น เหนือสิ่งอื่นใด กุศโลบายทางธรรมที่ผู้บูชาไอ้ไข่จะต้องยึดมั่นคือการมีสัจจะ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติสำคัญที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คาถาบูชา ได้ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเคด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ